สำนักงานอัยการสูงสุดอาจจะพิจารณาไม่สั่งฟ้องนายทหาร เก้า นายนะคะ เป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการสังหารลูกเรือจีน สิบสาม ศพค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ทางตำรวจบอกว่าอาจจะไม่สามารถหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อมาเอาผิดกับทหารทั้งเก้านาย เก้านายได้ ก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนแสดงความมั่นใจนะคะที่จับกุมตัวนายหน่อคำได้ และบอกว่าน่าจะมีส่วนพัวพันกับการสังหารลูกเรือจีน สิบสาม ศพที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
一个我们特警
นายหน่อคำ
走下舷梯，现在
อดีตหัวหน้ากองกำลังติดอาวุธไทยใหญ่
出现在画面上的就是绝对
เคยเคลื่อนไหวเรียกค่าคุ้มครอง
中成员，
และเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
拿到两
ทางตอนเหนือของสามเหลี่ยมทองคำ
押往
ในฝั่งพม่า ซึ่งถูกทางการลาวจับกุมตัวได้ปลายเดือนที่แล้ว ได้ถูกส่งตัวให้รัฐบาลจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
印手印，这些过程都比较顺利。
นายลิ่วเย่จิน นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของจีน
I'm grateful.
ที่รับผิดชอบในคดีสังหารลูกเรือจีน
我们现在看到，我们今天一直在关注的这个金三角武装团伙的首犯大毒枭诺康
สิบสามศพ กลางแม่น้ำโขง ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลลาว ที่ดำเนินการส่งตัวนายหน่อคำ
已经被带到了现场。
มาดำเนินคดีในจีน
这个诺康现在已经带到现场，可能要进行
พร้อมระบุว่า จากการสอบสวนร่วมกันของรัฐบาลพม่า
这个过程目前在进行的，这个还是老陆方面他们的司法环节所履行过
ลาว ไทยและจีน มีหลักฐานพัวพันถึงนายหน่อคำ
呃，有有可能要进行简单的审问。
และสมาชิกคนสำคัญในกลุ่ม
另外呢，我们前期也获取诺康的照片相应的电文。那么这次。
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารลูกเรือจีน
I'm grateful for our Lao officials and friends. Laos has closely cooperated with the Chinese side and has given us great support. Through a joint investigation of four nations, we have proved that Nokam and his key members had been in connection with the killings.
หลังเหตุลูกเรือจีน สิบสาม คน ถูกสังหารกลางแม่น้ำโขง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวกับสื่อมวลชนของจีนว่า มีหลักฐานสามารถเอาผิด ทหารเก้านายจากกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สาม ที่ต้องสงสัยว่า เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกเรือจีน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้สรุปสำนวนการสอบสวนก่อนหน้านี้ และส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อพิจารณาสั่งฟ้อง แต่ทางอัยการ ได้ส่งเรื่องกลับเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม เนื่องจากเห็นว่ายังขาดหลักฐานสำคัญ ตามที่ตำรวจระบุว่า เจ้าหน้าที่ทหารเกี่ยวข้องกับการตายของลูกเรือจีน พลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า จะส่งพนักงานสอบสวนเดินทางไปจีนในสัปดาห์หน้า เพื่อสอบสวนเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานอัยการ ได้เปิดเผยกับไทย พี บี เอส ว่า อาจพิจารณาสั่งไม่ฟ้อง ตามสำนวนสอบสวนของตำรวจ หากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เอาผิดเจ้าหน้าที่ทหาร ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกเรือจีน
Laos and Thailand started joint river patrol to ensure
เสริมสุขสิทธิ ประดิษฐ์ ไทย พี บี เอส
trade along the Mekong River.
รายงาน